สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะแม่ เมื่อคืนหนูนอนดึก <laughs> หนูขอนอนพักผ่อนหน่อยเด้อ สวัสดียามเช้าค่ะแม่ เพชรเธอบ่อยากอายเขาติ เฮ้อ เธอเป็นหยังเขามานอน ดูเพื่อนเขายืนเต็มเลยนะ เธออยากอายผู้บ่าวแน่ มานอนเฉยอยู่ เออ หางมายั่งดอกเนาะ เอาเข้าไป เจ้าคือมีความสุขแท้สะบัดหูสะบัดหาง สวัสดียามเช้าอากาศ โอ้ยโอ้ย เห็นแม่ควานเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะแม่ สิปีนไปทางใดอีกวะนี่ มีความสุขแต่เช้าเนาะ ของเล่นชิ้นใหม่ มีความสุขแต่ชี <laughs> นอนจริงนะคะแม่ ถ้าไม่มีใครรบกวน เพราะว่าเขาเคยได้ทานผลไม้กับแม่ควานนะคะ เห็นแม่ควานเข้าใกล้แล้วก็ มาจ้องเลย นึกว่าจะสิได้กินค่ะ มาทุกวันนะคะ แม่จ๋าผลไม้ออนไลน์นะคะแม่ มาเมตตาได้นะคะ แม่จ๋า ผลไม้ไม่หมดมาสองวันค่ะแม่จ๋าเป็นค่าอาหารต้นสับปะรดต้นหญ้าต้นอ้อยต้องซื้อนะคะแม่ ค่ะมาอุดหนุนน้องได้นะคะ แม่จ๋า เพชรเพชรเพชรค่ะแม่จ๋า สวัสดียามเช้าค่ะแม่จ๋าเพชร อารมณ์ดีอารมณ์ดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า